ทุกคนครับวันนี้ผมไป ซื้อไอตัว ลำโพงบลูทูธตัวนี้มานะครับ เป็น ของ Xiaomi Sound Outdoor นะครับ ก็เป็นตัวรุ่นรุ่นใหม่ของ Xiaomi เนาะคือกำลังขับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ เปิดได้นานสูงสุดคือ สิบสอง ชั่วโมง ไอ พี หกเจ็ด ก็คือกันน้ำกันฝุ่นนะ คือตอนแรกผมดูรีวิวจากคนอื่นอ่ะ อืมผมก็คิดว่า เอ้ย รับได้ในราคาเท่านี้เราไม่อยาก ใช้เงินกับของพวกนี้ มากอะครับ ก็เลย ตัดสินใจว่า โอเค เดี๋ยวเอาลำโพงรุ่นนี้แหละ เอาไว้เปิดฟังเพลงดูหนัง แต่ผลที่ได้ก็คือหลังผมซื้อมาแล้วอ่ะ พอฟังเสียงอ่ะ เออ เสียงมันดีกว่าที่คิดอ่ะ นะ เสียงดียังไงเดี๋ยว เปิดให้ทุกคนฟัง วิธีเชื่อมต่อก็ ง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ผมซื้อมาสองตัวนะครับ เพื่อที่จะเป็นลำโพงซ้ายขวานะครับลำโพง อาร์ แอล มาเลย ก่อนอื่นครับ เปิดเครื่อง พอไฟบลูทูธกระพริบแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตึ๊บ เรามาฟังเสียงลำโพงตัวเดียวกันก่อนนะ โอเค ผมขอใช้เพลงจำพวก อี ดี เอ็ม ในการเทสนะครับ อันนี้ได้เปิดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าเสียงเบส ก็คือนุ่มลึกนะ โอเคเลยนะ เดี๋ยวเปิดไปที่ร้อยนะ เสียงจะดังนิดนึง
Welcome to Tokyo, the Neon City. A technicolor world where cultures unite.
แป๊บนึงพ่ออัดคลิปแป๊บนึง
เสียงดังพ่อ
โอเค ไปนอนก่อน
โอเค
เจ้าของบ้านเขาออกมาทวงสิทธิ์นะครับ นี่แหละ ลำโพงมันเสียงดังนะ ข้างบ้านเขาก็โวยวาย <laughs> อ่า ทีนี้ ผมเปิดในที่ระดับ ห้าสิบ แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเปิดเต็มอ่ะ ผมว่ามันฟังไม่ค่อยพอเท่าไหร่มันจะตื้อเต๊อะซะมากกว่า มาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะทำให้มันดังสองตัวนะ อันนี้คือตัวเนี้ย ดังอยู่ แม่ โฆษณา บอกให้ใช้พรีเมียม นี่ แค่เปิดตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมา
Welcome to Tokyo,
กดตัว pairing ตัวนี้ไว้ นะครับ
the Neon City. A Technicolor world where cultures unite, where the future meets the past,
โอเคครั้งนี้ก็กด pairing ไว้ เห็นไหมครับ ซิงค์เรียบร้อย
hand in hand. In this electric wonderland,
ตอนนี้ลำโพงดังทั้งสองตัวแล้วนะ
we'll take our stand. Forever.
มา ตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับ รับสัญญาณบลูทูธ ตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์สัญญาณนะครับ เปิดเสียงดังแบบเมื่อกี้นะ โดนข้างบ้านด่าอีกแน่เลย
Welcome to Tokyo.
Nothing. Go ahead, take a chance. Start living with no regrets.
เบาเสียงก่อนเบาเสียง
I hope you never settle or leave love behind.
ก่อน โดนข้างบ้านด่า
'Cause everything that's worth it is on the
มาทดสอบเพลงเสียงหวานๆเนี่ย เพลงอะไรดีที่เสียงหวานๆอืมอ่าเขาบอกเพลงทดสอบเสียงใสนะ มาฟังดีกว่า ยังไม่เปิดเยอะนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพลงนี้อ่ะโอ้มีแต่เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย
แม่เราพูดดูละ
แม็ก
นี่ปะ ใช่ไหม
มันได้เกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นเวลาที่ฉันมองตากับแก
ไม่มีอ่ะอยู่ในห้องหมดเลยเข้าไปดูในห้อง
แล้วฉันก็คิดว่าเราใจตรงกัน ก็เลยไม่ได้พูดความรู้สึกบางอย่างออกไป
ต้องเพลงสากล ดึง ฝั่งนี้นะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก
โดยภาพรวมนะผมก็ว่าเสียงมัน ก็คือชัดนะ เออฟังรู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยฟังเสียงระดับพวกคลาส high-end หรือว่าลำโพง ระดับที่ หมื่นกว่าบาทขึ้นไปอ่ะ พวก หมื่นกว่าสองหมื่นสามหมื่น หรือว่าเจ็ดแปดหมื่นหรือเป็นแสนอ่ะ
Oh no, oh
ถ้ามาฟังตัวเนี้ย ก็จะมองว่าไอ้เสียงไม่ดี แต่ถ้า
Sabes que ya llevo
คนที่เคยฟังแบบลำโพงทั่วไปทั่วไปอ่ะ แล้วฟังเนี่ยเออผมว่ามันโอเคนะเสียงเสียงโอเคเลย
Vi que tu mirada ya estaba llamándome.
เสียงอิ่มใช้ได้
Muéstrame el camino que yo voy.
ก็คือ ฟังลื่นหูอ่ะเออฟังลื่นหู
Tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya, ya me está gustando
เห็นไหม เราใช้แค่ระดับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
normal. Todos mis sentidos van pidiendo más.
เสียงนะระดับ หกสิบห้าหรือประมาณ
Esto hay que tomarlo sin ningún apuro.
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ฟังเพราะแล้วนะ เราไม่ต้องไปฟัง แบบว่า ตึ๊ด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 อ่ะเหมือนฟังในในวงในวงดื่มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะฟังในวงดื่มอ่ะผมแนะนำให้ไปตัวใหญ่ๆเลย เออตัวพวกบูธอะไรพวกนั้นใหญ่ๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังในแนวแบบว่า นั่งแคมปิ้ง จิบเบียร์ เอไออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ ตัวหนึ่งราคาเต็มมันจะอยู่ที่พันเจ็ดใช่ป่ะ บางศูนย์เขามีโปรจะเหลืออยู่ที่ พันห้าเก้าไอ้พันสี่เก้าสิบหรือว่าพันห้านะ เออซื้อทั้งหมดสองตัวแล้วซิงค์หากันเนี่ย ผมคิดว่าอิ่มละ เออแต่ถ้าอยากได้เสียงที่มัน อ่าขยายกว่านั้น ก็ซื้อเพิ่มหลายๆตัวครับ มัน sync กันได้ประมาณร้อยตัวนะ ไม่ใช่ประมาณร้อยตัวดิ ในสเปคคือเขาแจ้งเลยว่ามัน sync ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว แต่ว่าเราใช้แค่สองตัว ผมก็มองว่าชิลแล้วนะ เออ สองตัวคือชิลนะ เนี่ย เสียงก็ไม่แพ้ลำโพงอ่า
It's been a long
หลักเจ็ดแปดพันหรือว่าหมื่นกว่าบาทเลยนะ
way without you, my friend.
ในถ้าเปิดในระดับที่พอเหมาะ
And I'll tell you all about it when I see you again.
ระดับที่ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์หรือระดับที่ฟังสบายสบายอ่ะฟังชิลฟังสบายสบายอย่าง เงี้ย
We've come a long way
นั่งใกล้
from where we began.
ๆ เออ
Oh, I'll tell you all about it when I see you,
เพราะว่า โดยหลักการเราแล้วเนี่ย เวลาเราไปนั่งฟังเพลงหรือเราไปนั่งแคมปิ้งเนี่ย
when I see you again.
โต๊ะแคมป์
Damn,
โต๊ะนี้อะไรเงี้ยลำโพงเราก็จะตั้ง
who knew? All the planes we flew, the things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path.
ใกล้ๆอยู่แล้ว แล้ว ก็ เปิดเพลงเบาๆ คลอๆอยู่แล้ว
I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last.
ยิ่งเราไป ตามอุทยาน หรือว่าตามอันเนี้ ย
Had to switch up, look at things different, see the bigger picture.
ผมมองว่า
Those were the days, hard work forever pays.
เสียงดังเนี่ย รบกวนคนอื่น เรา เสียงเพราะดีกว่า
Now I see you in a better place.
เสียงเบาๆ คลอคลอเพราะๆ
Uh,
หรือนั่ง ชิลๆ
how can we not talk about family when family's all that we got?
เนี้ย ผม ว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์ตัวนี้
Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long way
เดี๋ยวผมทดสอบ
without you, my friend.
เสียงเบสลำโพงนะ
And I'll tell you all about it when I see you again.
ดูว่าแตกไหม
See you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know we started.
Oh, I'll tell you all.
อันนี้ผมเปิดในระดับที่ห้าสิบนะ
D J Irving.
ได้อยู่นะ เราเพิ่มระดับเสียงดีกว่ามาดู
Resabella Mix Club.
เฮ้ยผมว่าเสียงเบสไม่ได้แตกนะ เออ เมื่อกี้ผมเปิดสุดเลยอะ มันก็ตึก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  คือเหมือนเป็น character ของตัวลำโพงอะ มันมันไม่ได้ลึกนะ มันไม่ได้ลึก แต่ว่ามันให้ให้เบสที่เป็นลูกอยู่ มันไม่ได้ลึกแบบ ตึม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 เงี้ย แต่ก็เรายังสัมผัสได้ถึงว่า มันมี character ของลูกลูกเบสออกมา อยู่อ่ะ เออ
ดี เจ Erwin.
ผมไม่กล้าเปิดดังมากนะ เดี๋ยวข้างบ้าน เขาจะออกมา โวยวาย
In this song, there are three kinds of bass. One, two, three, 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 three. More bass. There are three kinds of bass. More bass. Bass, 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 bass.
เรโทรมันๆ ขอดังอีกทีนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเรา ไม่ใช้เสียงรบกวน ที่เขากำลังนอนกันดีกว่าเนาะ ก็ ผมสรุปง่ายๆเลยนะว่า คุ้มค่ากับราคานะ เสียงก็ คุ้มค่ากับราคา ฟัง เพราะในระดับ กึ่งกลาง หรือว่าในระดับเสียงที่อิ่มๆ ฟังคลอคลอ ก็ ถ้าสายตืดๆเลยอ่ะ ก็ ไม่แนะนำนะ เพราะว่ายังไม่ถึงตืด ยังไม่ยังไม่ยังไม่ลงลึกถึงกับว่า อ่า จะบอกไงดี ลูกเบสเข้าถึงตัว เออ ยังไม่ถึงนั้น แต่ฟังเพลินๆ สำหรับ นั่งจิบกาแฟจิบชาตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย หรือไปแคมปิ้ง นั่ง ริมรถกับบรรยากาศฟังเพลงหวานๆซึ้งๆ อันเนี้ยแนะนำเลย คุ้มค่ากับราคา นะครับ อ่ะ โอเค ก็ เท่านี้ก่อน สงสัยอะไรให้ไป test เอานะครับ สงสัยเสียงย่านไหนไป test เอา ที่ศูนย์ ของ Xiaomi น่าจะมีทุกศูนย์นะ เออ แต่ก็ดูนะบางศูนย์ก็จะมีโปรบางศูนย์ก็ไม่มีนะ วันนี้ผมก็ไปประมาณสองศูนย์ ก็ได้ฟัง ศูนย์หนึ่งเขาก็ ไม่มีโปร ผมก็เห็นเห็นเห็นอ่าอีกศูนย์หนึ่งเขาโปรโมทไว้ว่ามีโปร ผมก็เลย ไปอีกศูนย์ที่มีโปร ก็ได้ราคามาแบบ จับต้องได้ เออ จับต้องได้ สนองตัณหามาละ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย